สวัสดีครับผม สวัสดีครับ นี่เลย เมื่อเราคั่วกระเทียมได้ที่แล้วกับพริกได้ที่แล้ว เราก็จะเอาหอยแมลงภู่ลงครับผม จัดไป อร่อยถูกหลัก อนามัยถูกลืมเขาบอก ไม่เป็นไรครับผม เราทำแค่ถูกปากตัวเองครับ ไม่ถูกปากคนอื่นไม่เป็นไรครับ ทำกินคนเดียว อร่อยคนเดียว ถูกปากคนเดียวครับผม อันนี้ไม่ใช่เชฟกระทะอะไรทั้งนั้นนะครับผม อันนี้คือเชฟกระทะทองแดงครับ ครัวคุณบี ไม่ต้องใส่อะไรเยอะแล้วครับ น้ำตาลลงไปเลย ชึบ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  โอมามิ อันนี้คือใส่เยอะก็แซ่บเยอะนะครับผม ใส่น้อยก็แซ่บน้อยนะครับ ทำไมรูเล็กจังเนี่ย ให้มันรูใหญ่ก่อน เนี่ย ใส่ลงไปเลย โอมามิเนี่ย ใส่เยอะจะได้อร่อยครับ ผัดกะเพราหอยก็อย่าลืมน้ำมันหอยด้วยนะครับ เนี่ย ปึ๊บ ผัดกะเพราหอย น้ำมันหอย ซอสแม็กกี้ น้ำปลา ทิพรส เนี่ย แล้วเราก็คนอเลยครับ อุ้ย ต้องพูดถึงครับผม อร่อยเหมือนเดิมนะครับ ไฟมันอ่อนไปหรือเปล่าเนี่ย ไฟมันไม่แรงอ่ะ ไม่ทันใจวัยรุ่นเลยครับ ไฟ ทิ้งไว้สักพักก่อนครับ ผมว่าน่าจะอร่อยแล้วเนี่ย น่าจะโอเคแล้วแหละเนี่ย อร่อยถูกหลักอนามัยถูกลืมไม่เป็นไรครับผมกินคนเดียวครับ เห็นใน นั้นเขาทำอร่อยมากเลยนะ บอกเลยสุดๆ อร่อยมากครับ น้ำตาลอีกนิดนึง บึ๊บ น้ำปลา เมื่อกี้มันยังไม่เค็มนะครับ เราก็ต้องปรุงให้มันแบบ ถูกปากตัวเองนะครับ สำหรับเชฟแล้ว คนอื่นไม่สนใจนะครับผมจะอร่อยอร่อยไม่อร่อยไม่สนใจนะครับ สนใจแค่ เชฟเชฟอร่อยก็คือจบเลยครับ เมื่อได้ที่แล้วเราก็จะทำการใส่กะเพรานะครับผมเนี่ยบึ๊บสิ่งที่เราเตรียมไว้ อันนี้คือเด็ดสุดแล้วครับเนี่ย ไม่ใช่เด็ดสุดเรื่อง ความอร่อยนะครับ เนี่ยครับ นี่คือเด็ดสุดครับเนี่ยปึ๊บแต่ถ้าเด็ดไม่สุดมันจะอยู่ต่ำๆกว่านี้ครับ แต่ถ้าอยู่ปลายเนี่ยเขาเรียกเด็ดสุดครับผม <laughs> นี่ นี่แหละครับ สิ่งที่เราต้องการ เด็ดสุด เด็ดสุดทุกใบครับผมเนี่ยกะเพราที่ใส่ไป เด็ดสุดยอดครับ บึ๊บ เนี่ยก็ได้ที่แล้วนะครับ เราจะชิมอีกรอบนึงครับ ผมว่ามันอร่อยไหม ถ้าอร่อยปุ๊บคือจบเลยครับ คือพร้อมรับประทานเลย สุดยอด เกินต้านบอกเลย เดี๋ยวเตรียมข้าวก่อน ข้าวก่อน บอกเลยว่าที่สุดนะครับ มาแล้ว บึ๊บ เดี๋ยวต้อง นี่ครับผม หอยแน่นๆครับ หอยแน่นๆ ผัดกะเพราหอยแมลงภู่แน่นๆ โอ้ย สุดยอด